เวเนซุเอลายกระดับความปลอดภัยรัฐชายฝั่ง 4 แห่ง และเกาะอีก 1 แห่ง พร้อมประกาศเพิ่มกำลังป้องกันทางทะเล และส่งโดรนลาดตระเวนชายฝั่งทะเลแคริบเบียน หลังสหรัฐอเมริกาส่งเรือพิฆาต 3 ลำ พร้อมกำลังทหารกว่า 4,700 นาย เข้าใกล้น่านน้ำของประเทศ เพื่อกดดันประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรให้ยุติการค้ายาเสพติด ความเคลื่อนไหวดังกล่าวของกองกำลังเวเนซุเอลาเกิดขึ้นหลังจากความตรึงเครียดระหว่างเวเนซุเอลาและสหรัฐทวีความรุนแรงขึ้นในช่วงหลายสัปดาห์ นอกจากนี้สหรัฐยังได้โจมตีเรือที่อ้างว่ากำลังขนยาเสพติดจากเวเนซุเอลาส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต 11 รายในช่วงต้นเดือนกันยายนทำให้เวเนซุเอลาได้ส่งเครื่องบินเจ็ตอย่างน้อย 2 ลำไปยังน่านน้ำสากล ซึ่งอยู่ในระยะของเรือรบสหรัฐอย่างน้อย 1 ลำ โดยแม้ว่าเวเนซุเอลาจะยังไม่ยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการเคลื่อนตัวผ่านน่านฟ้าดังกล่าว แต่บาริโด โลเปส นายพลเวเนซุเอลากล่าวว่ากองทัพอากาศเวเนซุเอลากำลังปกป้องน่านฟ้าเวเนซุเอลารวมถึงลาดตระเวนในพื้นที่ดังกล่าว และเสริมว่ากองทัพเรือเวเนซุเอลายังคงประจำการตามแนวชายฝั่งทะเลแคริบเบียน และมหาสมุทรแอตแลนติกต่อไป ทางด้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐกล่าวว่าหากเครื่องบินของเวเนซุเอลาเป็นอันตรายต่อเรือรบสหรัฐ เครื่องบินเหล่านั้นจะถูกยิงตกทันที การระดมพลทางกองทัพของสหรัฐอเมริกาในทะเลแคริบเบียนครั้งนี้ ถือเป็นครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ปีค.ศ. 1965 เป็นต้นมา จนถึงขณะนี้เพนทากอนได้ส่งกองเรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำวิถี กองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกอีโวจิมา และเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์นิวพอร์ตนิวพร้อมด้วยเครื่องบินข่าวกรอง P-8 โพไซดอน และทหารราว 4,700 นายไปยังภูมิภาคดังกล่าว นิโคลัส มาดูโร ประธานาธิบดีเวเนซุเอลา ถูกสหรัฐเพ่งเล็ง โดยเงินรางวัลนำจับสูงถึง 50 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,588 ล้านบาท แต่มาดูโรไม่กลัวถึงการมาเยือนของกองทัพเรือสหรัฐเลย พร้อมประกาศต่อสื่อว่าเวเนซุเอลาพร้อมทำสงคราม หากสหรัฐล้ำเส้นประเทศที่มีอธิปไตยเป็นของตัวเองทำให้ท่าทีของมาดูโรสั่งเคลื่อนกำลังพลขนาดใหญ่ไปประจำการรัฐชายฝั่ง 4 แห่ง ซึ่งแต่ละแห่งจะมีฐานประจำการอยู่รัฐละ 25,000 นาย พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ครบมือ ในกรณีหากเกิดการเข้าปะทะกัน แสนยานุภาพเวเนซุเอลาจะมีศักยภาพกองทัพมากขนาดไหน ที่จะต้องต่อต้านกองกำลังสหรัฐ
หากใครกำลังเบื่อปัญหาโฆษณากวนใจ เราขอแนะนำ YouTube Premium กับโปรสุดพิเศษ ราคาเริ่มต้นแบบเบาๆ แค่หลักสิบ ต่ออายุเมลเดิมได้ รับประกันตลอดการใช้งาน มีแอดมินให้บริการตลอด สนใจสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อไปได้เลยที่ @donkeypm แล้วอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องไหนด้วยนะครับ
กองทัพเวเนซุเอลามีชื่ออย่างเป็นทางการว่ากองทัพโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา ประกอบด้วย 6 เหล่าทัพ กองทัพบก กองทัพเรือโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา กองทัพอากาศเวเนซุเอลา กองกำลังป้องกันชาติโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา กองกำลังโบลิวาแห่งเวเนซุเอลา กองบัญชาการการปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ของกองกำลังติดอาวุธแห่งชาติโบลิวา ซึ่งในปัจจุบันกองทัพเวเนซุเอลามีขนาดแสนยานุภาพกองทัพถูกจัดให้อยู่อันดับ 50 ของโลก เป็นรองกองทัพเปรูที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ 49 ของโลก และมีศักยภาพมากกว่ากองทัพโรมาเนียที่ถูกจัดให้อยู่อันดับ 51 ของโลก โดยมีกำลังพลพร้อมรบ 337,000 นาย แบ่งออกเป็นกำลังพลปฏิบัติหน้าที่ 109,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 47 ของโลก กำลังพลสำรอง 8,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 84 ของโลก กำลังพลกึ่งทหาร 220,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 12 ของโลก บังคับบัญชาการภายใต้การนำของประธานาธิบดีคนปัจจุบันมีศักดิ์เป็นจอมพล และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีงบประมาณกลาโหม 4,093,120,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 130,040 ล้านบาท งบประมาณทางการทหารถูกจัดให้อยู่อันดับ 57 ของโลก มาดูในภาคส่วนเหล่าทัพบกเวเนซุเอลา มีทหารบกประจำการ 115,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 35 ของโลก อาวุธยุทโธปกรณ์หลักประกอบไปด้วย รถถัง 172 คัน พร้อมใช้งาน 103 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 59 ของโลก ยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้ 8,802 คัน พร้อมใช้งาน 5,281 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 45 ของโลก ปืนใหญ่อัตราจร 48 คัน พร้อมใช้งาน 29 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 53 ของโลก ปืนใหญ่ลากจูง 100 กระบอก พร้อมใช้งาน 60 กระบอก ถูกจัดให้อยู่อันดับ 63 ของโลก เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS 36 คัน พร้อมใช้งาน 22 คัน ถูกจัดให้อยู่อันดับ 52 ของโลก ประกอบด้วยรถถังหลัก AMX 30V มันเป็นรถถังหลักสัญชาติฝรั่งเศส ออกแบบโดย Ateliers de Construction โดยการอัปเกรดเครื่องยนต์และระบบเกียร์ใหม่ ทำให้ส่วนท้ายของรถถังต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับเครื่องยนต์ใหม่ ประสิทธิภาพของเกราะมีขนาด 80 มิลลิเมตร พร้อมปืนใหญ่ขนาด 105 มิลลิเมตร เปิดตัวเมื่อปี 1959 มีจำนวนการสร้างกว่า 3,571 คัน ระยะปฏิบัติการสูงสุด 600 กิโลเมตร ในส่วนของยานยนต์หุ้มเกราะต่อสู้ประกอบด้วย BMP-3 และ BTR-80A สัญชาติรัสเซีย เครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง MLRS มีประจำการ BM-30 Smerch และ BM-21 Glass ตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียต และนี่คือทั้งหมดของภาคส่วนกองทัพบกเวเนซุเอลา มาดูในภาคส่วนกองทัพเรือเวเนซุเอลา มีทหารเรือประจำการ 22,500 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 24 ของโลก มีเรือรบทั้งหมด 34 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 64 ของโลก แบ่งออกเป็นชั้นเรือดำน้ำ 1 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 42 ของโลก ชั้นเรือฟริเกต 1 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 51 ของโลก ชั้นเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV 25 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 48 ของโลก ประกอบด้วยชั้นเรือดำน้ำไทป์ 209 เป็นเรือดำน้ำโจมตีที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้า ซึ่งพัฒนาขึ้นเพื่อการส่งออกโดยเฉพาะ การออกแบบเป็นเรือลำเดียวทำให้ผู้บังคับบัญชาการสามารถมองเห็นเรือดำน้ำทั้งหมด ได้ตั้งแต่หัวเรือถึงท้ายเรือขณะยืนอยู่ที่กล้องปริทัศน์ แบตเตอรี่ขนาด 120 เซลล์จำนวน 4 ก้อนตั้งอยู่ด้านหน้า และด้านหลังของศูนย์บัญชาการในดาดฟ้าชั้นล่าง ซึ่งคิดเป็นประมาณ 25% ของระวางขับน้ำทั้งหมดของเรือ ติดตั้งท่อยิงตอร์ปิโด 8 ท่อ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ UGM 84 ฮาปูน พิสัยทำการ 20,000 กิโลเมตร ดำน้ำลึกสูงสุด 500 เมตร ชั้นเรือฟริเกต มาริสคอลซ็อก เป็นเรือรบที่ออกแบบและผลิตโดยอิตาลี มันเป็นเรือรบผิวน้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเพียงลำเดียวของเวเนซุเอลา มีระวางขับน้ำ 2,506 ตัน ส่วนชั้นเรือตรวจการไกลฝั่ง OPV กาวาอิเกริ โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีล่องหนที่ลดสัญญาณเรดาร์และอินฟราเรด รวมถึงการออกแบบพิเศษเพื่อลดเสียงรบกวน และแรงสั่นสะเทือนของระบบขับเคลื่อน มีระวางขับน้ำ 2,419 ตัน และนี่คือทั้งหมดของภาคส่วนกองทัพเรือเวเนซุเอลา มาดูในภาคส่วนกองทัพอากาศเวเนซุเอลา มีฐานอากาศประจำการ 20,000 นาย ถูกจัดให้อยู่อันดับ 28 ของโลก มีอากาศยานทั้งหมด 229 ลำ พร้อมใช้งาน 126 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 43 ของโลก แบ่งออกเป็นเครื่องบินขับไล่หลากหลายบทบาท 30 ลำ พร้อมใช้งาน 17 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 50 ของโลก เครื่องบินขนส่ง 49 ลำ พร้อมใช้งาน 27 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 21 ของโลก เครื่องบินฝึกหัด 75 ลำ พร้อมใช้งาน 41 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 36 ของโลก เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ 3 ลำ พร้อมใช้งาน 2 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 55 ของโลก เครื่องบินเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ 1 ลำ พร้อมใช้งาน 1 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 31 ของโลก เฮลิคอปเตอร์ขนส่ง 88 ลำ พร้อมใช้งาน 48 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 40 ของโลก เฮลิคอปเตอร์โจมตี 10 ลำ พร้อมใช้งาน 6 ลำ ถูกจัดให้อยู่อันดับ 47 ของโลก โดยเครื่องบินรบหลากหลายบทบาทของเวเนซุเอลา มีทั้งเครื่องบินขับไล่ F-16 Block 15 สัญชาติสหรัฐ และซุคฮอยซู 30 Mark 2 สัญชาติรัสเซีย ส่วนเครื่องบินขนส่งมีประจำการ Lockheed C-130 สัญชาติสหรัฐ และช็อต 360 สัญชาติสหรัฐ แม้ในปัจจุบันจะกลายเป็นประเทศที่ทำสงครามกับสหรัฐ แต่ส่วนมากภาคส่วนกองทัพอากาศจะเป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยสหรัฐ แม้กระทั่งเครื่องบินปฏิบัติการพิเศษ Fairchild Metroliner ยังผลิตโดยสหรัฐ เจ้าหน้าที่สหรัฐอเมริการะบุว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นความพยายามในการหยุดยั้งการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญในสมัยที่2ของรัฐบาลทรัมป์ อย่างไรก็ตาม ผมมองว่านี่เป็นปฏิบัติการที่ไม่ธรรมดา ไม่เหมือนกับการเคลื่อนกำลังปราบปรามยาเสพติดครั้งไหนๆที่ผ่านมา เพราะโดยปกติแล้วปฏิบัติการต่อต้านยาเสพติดทางทะเลของสหรัฐอเมริกา มักนำโดยหน่วยยามชายฝั่ง โดยทำงานร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อสกัดกั้นเรือต้องสงสัย แต่ครั้งนี้กลับส่งเรือรบ7ลำปิดล้อมน่านน้ำเวเนซุเอลาทำให้สถานการณ์เพียงแค่เรื่องสกัดกั้นการต่อต้านยาเสพติดอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักจริงๆ สถานการณ์สงครามโลกและแสนยานุภาพกองทัพจะเป็นไปอย่างไร เพื่อไม่พลาดข้อมูล อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ